ทุกคนเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเราต้อง Wear วนไป ปกติเราก็ใส่เสื้อผ้าซ้ำกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับอลิสาเอง กับรายการสวยปังโลกไม่พัง อี พี นี้เราจะมาพูดถึง Wear วนไป ทุกคนมีเสื้อตัวเก่ง เสื้อตัวโปรด เราใส่ตัวเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเนี่ยคือตัวเรา แต่พอเราไปเที่ยวไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนเจอเราแต่งตัวซ้ำๆ เพื่อนก็ทักเพื่อนก็ล้อ เราก็คิดในใจนะว่าเฮ้ยบนโลกนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องซักผ้านะ เราใส่ชุดซ้ำอ่ะมันไม่ได้แปลกเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวฟ้าจะมาพาทุกคนไปทำแคมเปญ Wear วนไป ทุกวันนี้เราจะเจอกับปัญหาแบบผลิตเสื้อผ้าออกมาเยอะมาก แล้วสุดท้ายพอเราเบื่อเราก็ทิ้ง แล้วสุดท้ายแล้วเสื้อผ้านั้นไปอยู่ที่ไหนล่ะ ฟ้าก็เลยอยากจะชวนทุกคนนะคะ มา Wear วนไปฟ้าได้รับโจทย์มาจากทีมงานนะคะ ว่าให้ ครีเอท ลุคออกมาได้หลายๆลุคไปเที่ยวได้หลายที่หลายสไตล์นะคะ จากเสื้อผ้าที่มีอยู่ทั้งหมด เก้า ชิ้น มาดูกันว่าฟ้าจะ ครีเอท ลุคออกมาได้กี่ลุคค่ะ การที่เราเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาใส่ซ้ำเนี่ยมันทำให้เราประหยัดเงินประหยัดเวลาจริงๆแล้วการไปเที่ยวที่นั่นที่นี่แล้วเราต้องคอยซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆเนี่ยเงินในกระเป๋าเราอะ มันน่าสงสารนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามา Wear วนไปเพื่อที่จะประหยัดทั้งเงินแล้วก็เวลาไม่ต้องออกไปหาซื้อข้างนอกให้มันเหนื่อยดูเสื้อผ้าที่มีอยู่ในตู้เนี่ยเอาออกมาใช้กันนะคะ การที่เรา Wear วนไปเนี่ยนอกจากจะช่วยประหยัดทั้งเงินประหยัดเวลาก็ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีก พอทุกคนรู้ไหมคะ การผลิตผ้าแต่ละครั้งเนี่ยมันเกิดเศษผ้าเกิดขยะมากมายขึ้นมาบนโลกเลย อุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยทำให้เกิดขยะขึ้นทุกๆสิบนาทีเลย แล้วในสิบนาทีนั้นน่ะไม่รู้มันเกิดขึ้นมาแบบปริมาณตั้งเท่าไหร่ ขนาดแค่เสื้อผ้าชุดเสื้อตัวเดียวเนี่ยเวลาเราตัดใช่ไหมคะ มันก็จะเหลือเศษผ้าทิ้งขว้าง แล้วขยะพวกนั้นอะไปอยู่ที่ไหน แล้วสุดท้ายมันก็ไปกระจัดกระจายอยู่ตามทั่วทุกมุมโลกเป็นขยะทำลายโลกขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วการ Wear วนไปเนี่ยมันก็ช่วยเป็นสิ่งที่ทำให้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ